เปิดสวนยิ่งเย็นของณเดชน์ คูกิมิยะ ปลูกเงียบๆผลผลิตไม่ธรรมดาจริงๆ ณเดชน์ คูกิมิยะพระเอกซุปตาติดดินเปิดภาพสวนยิ่งเย็นที่บ้านเกิดขอนแก่นปลูกเงียบๆผลผลิตเพียบไม่ธรรมดาจริงๆฉายาพระเอกติดดินเจอได้ง่ายเจอได้ทุกที่เป็นใครไปไม่ได้นอกจากณเดชน์ คูกิมิยะก่อนหน้านี้ในโลกออนไลน์ชาวเน็ตต่างแชร์ภาพที่ได้เจอกับณเดชน์ คูกิมิยะตามสถานที่ต่างๆทั้งวินมอเตอร์ไซค์รถไฟฟ้าริมฟุตบาทเป็นต้นหลายคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเป็นพระเอกที่ใช้ชีวิตเรียบง่ายมากๆและหากใครติดตามอินสตาแกรมของแม่แก้วคุณแม่ของณเดชน์ก็จะได้เห็นภาพบรรยากาศสวนยิ่งเย็นสวนผลไม้พืชผักนานาพันธุ์ที่ณเดชน์ได้ควักกระเป๋าซื้อที่ดินที่บ้านเกิดจังหวัดขอนแก่นหลายสิบไร่เพื่อเพาะปลูกทำการเกษตรจากวันนั้นถึงวันนี้บอกเลยว่าสวนยิ่งเย็นของณเดชน์นั้นผลผลิตเยอะมากโดยเฉพาะมะม่วงหลายสายพันธุ์ที่เก็บได้หลายเข่งเลยทีเดียว เห็นแล้วชื่นใจแทนมากๆนอกจากนี้บรรยากาศของสวนยิ่งเย็นนั้นยังสวยงามมากๆมีบ้านพักเรียบง่ายริมน้ำมีศาลาไว้นั่งพักผ่อนกายใจอยู่ในสนาม เรียกว่าใครเห็นเป็นต้องอยากขอมาเช็คอินด้วยเลย